ดี
เอ้
พุ่นน่ะงาม
ยเส้นงามดีคักกันหยังเหรอ
งามคัก พุ่นน่ะ
ข้าวปุ้นพี่น้อง
เอา
<laughs> ลวกเอาโลดพี่น้อง
โอ้ติโอ้เส้นแห้งติ
นั่นเด้ แตกคักแล้วเอา
เปื่อย เปื่อยคักแล้วเปื่อยคักแล้ว
ทางพอน้องไฟแกงเห็ดเราก็เป็นแต่เสียบคือกันพี่น้อง
คนเอาเบียร์คนยานั่ง
ไป โอ้โห ส่วนลงไปพี่น้อง เครื่องสุดท้าย
เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายเฮาน้ำยาข้าวปุ้น
เอาเลยเนี่ยเป้า
ว่าถนัดติ
อืม เอาคุยเลย
จ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้มากินข้าวในบ้านน้ำแม่น้องไอ้มาเบิ่งในเปียงพี่น้อง ป้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไออีสานบ้านดงน้อยจ้า
งาเดียวเด้นี่ นี่แหม่มาดกคักแท้
<laughs> มาไต่พี่น้องเบิ่งว่าหัน มากัน เอียงกับมักม่วงหาว นาวโฮ
งานนี้ตัดมันออกเต็มนี่โอ้ยแต่แต่เสียดายเนาะหน่วยกำลังกำกึ่ง
อืมตัดมันออก อืม ปุ่นสวนไปเก็บมัน ผักสวนครัว เบิ่งสวนครัวแม่น้องไอเบิ่งดอกไม้นี่เนี่ยประตูนี่
ดอกไม้อยู่นี่ก็งามตัวนี้โอ
<laughs> อ้ยู่หน้าก็มีดอกไม้เด้อพี่น้อง
ดอกไม้อัน
อยู่บ้านก็มีนี่ อืมงามคักอืม
ถือว่า บุญหลายเนาะ
บุญหลายปลูกดอกไม้เป็นเพิ่นว่า
<laughs> ปลูกดอกไม้งาม
นี่บักอันศิลาศิลา ทางนี้บักพริก บักพริกผักสะระแหน่มื้อนี้เฮาสิ เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะพาอยู่บ้านบ้านแม่น้องไอ้จักมื้อก่อนพี่น้องมื้อนี้
เอาเทิงบักพริกนี่ล่ะ
มาพี่น้อง
เอาบักพริกเอาลูกโดด
แม่นบักพริกอันนั้น ลงแหน่สุกแล้วที่ประตูน้อยสุกผักหอม
นี่นะเอามันไว้สุกมัน
สวนครัวแม่น้องไอ้พี่น้อง บ่เฮ็ดใหญ่ดอกจ้ะเฮ็ดพอได้กินพอได้เก็บกินในบ้าน
พริกต้นน้อยๆขึ้นหน่วยดก
พริก เอาเนื้อขาวๆนี่แหละประตูไปใส่อัน
อันนี้อัน
อันสิแกงเห็ดนำแม่น
อัน อีอีหยังก็ซื้อไหม
บักพริกหยังเพิ่นเอิ้น ได้หลายอันพันอยู่เด้ปุ่นหมู่หนึ่งพันหนึ่ง สองพันสามพัน สี่พันเพิ่นว่า
เอาบ่เจ็บหลายดอกเก็บซ้ำนี่พอได้ใส่กินคาบเดียวเนี่ย
นี่ว่างหันมันหลายคักเด้ว่างหันนี่เก็บเอาอันสะระแหน่นำประตูนี่ สะระแหน่งามงามพี่น้องนี่
อืม
เต็มกระถางอยู่
ตั้งแต่จีแม่นแม่ตู่ปลูกแพรบัดนี้บ่แพร
ต้นพริกอยู่นั่งใน อันนั่นปลูกพริกไว้นำสะระแหน่ไว้อ้อมไว้ สะระแหน่หอมก็งามคักเด้พุ่น
เนี่ย
ผักหอม
ยอดอยู่ในใน
ปลูกในบ้านก็บ่คิดว่า
เนี่ยเอาพริกเอาซ้ำนี่ล่ะพอแล้วนะ
สิบ่งามเด้อพี่น้อง ว่าแต่เราดูแล
มันนี่หยังเนี่ย
ดอกไม้
อื
อันนั้นอันนี้สิกล้าอันดอกอัญชัน
ม
ดอกไม้นั่น
ดอกอัญชัน
นั่น เพิ่นห้อยไว้ดอกไม้หมู่นั่น เลย ดีจ้า
แม่ม่วน
ดังไฟ
แม่ม่วนสิอันเฮ็ดข้าวปุ้นให้มื้อนี้เราสิบีบข้าวปุ้นเด้อจ้ะ
ไม่บีบบีบข้าวปุ้น มาบีบข้าวปุ้นมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
อันนั้นเบิ่งแหน่แม่ข้าวปุ้นอัน อันแม่น้องไผ่เอาให้
เนี่ยข้าวปุ้นมาแต่ลาวพุ่นเด้น่ะ
เอิ้นน่ะข้าวปุ้นแซ่บเด้
ข้าวปุ้นมาแต่เมืองลาวพุ่น
แม่น้องไผ่เอาฝากอืม แล้วเราเลยสิมาบีบลวก
บ่มีเด้อยู่บ้านเฮาบ่มี
อืมเฮ็ดเป็นติ้วเด้เนี่ย น้ำเราเดือดไป บอกว่ามื้อนี้อยู่บ้านก็น่าสนุก
อันบ่ทัน มื้อนี้อากาศ
อันเมื่อเมื่อคืนฝนตกพี่น้องเมื่อวานฝนตกโอ้ พอได้ซุ่มได้อันนั้นเนาะ
แม่
ซุ่มอยู่
ตกก็ไม่แห้งดอก
ตกบ่แห้งก็น้อยๆก็ยังซุ่มอยู่เด้
ทั้งเต็มเป็น
เออ
ซุ่มดีอยู่เด้
ปาดอันนี้มันก็ดึงออกเลย
มื้อนี้เรามีเห็ด เห็ดสิแกงเห็ดนำ
ว่าคือจับ
แกงเห็ดก็สิใส่หน่อไม้จักหน่อยดอกพี่น้อง
อันลวกลวกกันเลย
หน่อไม้เรา
ดอกมันสุกเลยค่ะ
เครื่อง
ตัวนี้ เอาเอาไม่
พาพี่น้องเบิ่งสวนแม่น้อย บักนาว ถูกน้ำกำลังเป็นอันหน่วยน้อยๆพี่น้อง เต็มอยู่นี่ พู้นน่ะ เป็นดอกเป็นหน่วยเป็น หมู่หน่วยใหญ่กะ เป็นรุ่นเป็นรุ่นจ้ะรุ่นนี้ใกล้สิหมดแล้ว ทางนั้นต้นบักลิ้นฟ้า ผักติ้วจ้ะ ผักอันบักลิ้นฟ้าคุณหลายซื้อให้อ๋อบักนาวสูงๆพุ่นพี่น้อง หน่วยกำลังเริ่มใหญ่แล้ว น้ำเดือดไปแม่
เสีย
แม่ม่วนไทยเฮ็ดติ้วให้ประตัวมาลวกกับน้ำเดือดเอาเข้ามาใส่เลย
ใกล้แล้ว ลวกหน่อยๆเพิ่นก็ว่าได้หลายเด้
อ้าวก็ลวกสิหลายๆแล้วจังสิได้เต็มกระด้ง
พี่น้อง
น้ำเดือดๆเอาไว้สิ
พี่น้องแม่อันอันละกำ
นั่นจักหน่อย อันละกำ
เอาลงหมดเลยบ่แม่
ลงเบิดนั่นล่ะ มันบ่พอเด้ส่ำนั้น
โอเค
เส้นน้อยดีดี มาพุ่นแม่น้องไผ่ ข้างหน้านี่ต้นตูมจ้ะ ปลูกไว้กินกับลาบ ทางนั้นอันผักขา ผักกะเพรา ผักขากะเพราโหระพา ดอกแค ดอกแคก็เป็นดอกหลายหลายเด้พี่น้องพุ่น เอาผักขาเขาก็ลักเป็นแตกยอด แม่น้องไอ้หดน้ำไว้
งาม
น้ำเดือดๆเอาลงไป
น้ำเดือดแล้วเด้บัดนี้
ต้มสีนั่นจักหน่อย
ต้ม
ให้มันสุกก่อนจะเอาขึ้น
เอาลงเตียละอัน นี่
ลงเสียหลายได้อยู่
จัง เตี้ยอ๋อ
อืมมาเป็นหยังเส้นข้าวปุ้นนี่มันบ่เละคืออันนั้นเฮาเด้
นั่นละเอาลงมันบ่เละง่ายดอก
แม่นเส้นข้าวปุ้นนี่มันบ่เละเออเอาลงโลด
อ๋อ
สุก
จั่งสิสุกเร็วได้เร็ว
สุกทะเลดี
เนี่ยเพียง
เป็นเส้นดีบ่
เอา
เป็นดีพุ่นน่ะงาม
เอ้ ยเส้นงามดีคักกันหยังล่ะ
งามคัก พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้โห
พู้นน่ะเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง
เอาเดี๋ยวก่อน
บีบร้อน
นั่นลงไหม
เดี๋ยวเอาก่อนเด้อจ้ะ
ๆฮะ
ฮะ
เอาเอา
เอาออกก่อน
เออเออข้าวโลด ปล่อย ตัวยขึ้น
หมดบ่เลย
บ่บ่หมดบาทเดียว
บัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดติ้วข้าวปุ้นพี่น้องมายายอมมาซิมข้าวปุ้นพุ่นแม่ม่วนบีบข้าวปุ้น
ไอ้ยอมมาเบิ่ง เออ เฮ็ดซิม ซิมยายอม
แม่ยอมว่าอยากกินข้าวปุ้นใหม่ๆ
เออ แม่ย่อมอยากกินข้าวปุ้นใหม่ๆหวัดดีจ้าแม่ย่อมเกี่ยวแก้ยาออกมาเดี๋ยวนี้
แม่ยอม <laughs> ออกจากป่ายาเนาะ
เออ
กำลัง
ออกจาก
แม่ย่อม
บุก
ป่ายามาเดี๋ยวนี้
แม่ย่อมบุกยาเออโอ้ยแม่ย่อมอยากเบิ่งเนี่ย
เออ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำยาก็จะกิน เออ
บีบจังใดซะ
บีบ
นี่แล้ว
ดีเดี๋ยวนี้ ใส่แนวบีบ
<laughs> ลวกเอาโลดพี่น้อง
โอ้ติโอ้เส้นแห้งติ
นั่นเด้เออ
ข้าวปุ้นแห้ง
โอ้
แม่ม่วนเฮ็ดติ้วข้าวปุ้น
เออเอามาจากนั่นติเนี่ยเอามาจาก
แล
ลาว
เมียงลาว
้
ลาว
ติเรือเบิ่งส่ง
วเออ
จากเมืองลาว
คือ
พี่น้องอัน
ตัวหนังสืออันอันเมียงลาวซั่นดอก
จากเมืองลาว
พี่น้องทางสปป.ลาวมาฝากเพิ่นว่า
บ้าน
มางานยา
อันอันนี้
บ่แต้ม
ภาษาของเพิ่นเนาะนี่เนาะเราอ่านบ่ออก
เออ บ้านบ่แต้ม
จิ้มเบิ่งบีบฮ้อนๆแซ่บปานหยังล่ะลองแม่ม่วนเฮ็ดติ้ว
เมือง บ่แต้ม
<laughs> เฮ็ดคือบีบข้าวปุ้นสมัยแต่กี้เนาะเอาบุญแหม
อิหยัง โอ้ย
ตะกี้จังซี่ล่ะ
เออ
เออ
เฮ็ดจังซี่แล้วนี่โอ้ข้อยละว่ามันสิมีแนวบีบจวด
เฮ็ดน้ำยาก็ยายอม
อันนั้น
โอ้
น้ำยาก็จะ
เขา
ยอยู่อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้เออแม่ย่อมสิได้ไปอัน
กิน <laughs> สิเฮ็ดจั่งใด
เอาหยังมาใส่เอา
เออสาธุเออหวัดดีเด้อ
แม่ยอมสิไปลวกเอาพะนะเพิ่นว่า
แม่ย่อมสิไปลวกเอาแม่ย่อมสิไปเฮ็ดกินเองดอกข้าวน้ำยาแม่ย่อมเขามาเอายา
ฟ้าวน้ำยา เอ้ย เพิ่นว่าบอกให้ท่ากินบ่ท่ากิน
เออบ่ทาดอกแม่ย่อม
หลายคันบ่ท่า
แม่ย่อมห่วง
ห่วงยาพี่น้อง
เมื่อวานกับฝนตกค่ำเลย โอ้
ฟ้าวน้ำฝน
ขอบคุณขอบคุณ
นั่นล่ะไปที่นี่คันมากินน้ำ
เออ
เฮ็ดน้ำยาพุ่นล่ะ
บ่อยู่บ่อยู่
บอกแม่เผามากินน้ำแหน่
เออนี่แม่เข้าก็อยู่นี่
ยายมากินกับปุ่นนะยาย
เด้
อืม
น้องได้ดงบักใหญ่เลยข้าวปุ้นเฮาเอ้ยแม่ม่วนบีบข้าวปุ้นเต็มกระด้ง
มาเด้อพี่น้อง
เป็นเส้นดีคักติแม่
มากินเด้อ
เป็นเส้นดีคักข้าวปุ้นเพิ่น
อืม เห็นดีคักแซ่บคักเด้อเด้อ
ขาวจูนพูนอยู่เดี๋ยวแม่น้องไอ้สิเฮ็ดน้ำยาปลาคอเออพี่น้องแม่น้องไอ้เตรียมเครื่องแกงไว้แล้วจ้ะบัดนี้เอาสิแกงเฮ็ดน้ำยาปลาคอจ้ะใส่ลูกชิ้นผักเขาก็เตรียมไว้แล้วสองถาดใหญ่ๆปลาคอใหญ่จ้ะน้องไผ่ไปอั่น
อันนี้ข้าวปุ้น แกงน้ำยาข้าวปุ้น
สิเบ็ดได้ได้ปลาคอใหญ่กับปลาโดน้องไอ้ทางนี้ก็สิแกงเห็ดจ้ะแกงเห็ดใส่หน่อไม้คือเก่าน่ะเดี๋ยวแม่น้องไอ้เตรียมแกงประตูกำลังยองยานางถ่าพุ่นเอาสิแกงอะไรก่อนดีเครื่องแกงเฮาข่าตะไคร้อีหยังล่ะหอมแดงพริกแห้งจ้ะเติมเครื่องจักหน่อยก่อนน้ำเดือดแล้วเสียปลามาใส่น้ำเดือดแล้วพี่น้อง
เอาลงไป
เอาเสียเนื้อมันต้มเอาเนื้อมันตำ ตำข้าวเบียร์สิแกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ดซ้ำปลาเฮาอันนั้น ตำข้าวเบียร์หอมแดงพริกแห้ง
ตำข้าวเบียร์แล้วบัดนั้นก็สิเอาหอมแดงลงตำนำกัน
อืม ซ้ำอันหม้อปลาเฮาอัน สุกเราก็สิมาแกะตำคือกันล่ะ แกงเห็ดมันบ่แกงยากน้องข้าวเดียว
ฟด ตำข้าวเบียร์ไว้ก่อน
เองหวานได้หยังเองหวาน
ไปบ้านโอนไปบ่เอิ้นแหม
ได้หยังกินมื้อนี้
ซุปหน่อไม้ละ
โอ้ซุปหน่อไม้ <laughs> ได้มาซื้อผัก
เออ ซุปหน่อไม้ ว่าซื้อผักเออ
มาซื้อผัก
กินไปจังซั่นละ
อ่ารถพุ่มพวงเพิ่นพี่น้อง <laughs> นี่ครบอย่างแม่เผาได้หยัง
เดี๋ยวเข้าได้ผักอีตู
เอาไปตู้เฮียนก็บ่อึด
เดี๋ยวไปใส่อัน
<laughs> เดี๋ยวไปปลูก
ย่านแม่ค้าบ่ได้ขายแม่ค้าสิบ่ได้ขาย
ย่านแม่ค้าบ่ได้ขายเออ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปใส่อูไข่ปลา
มื้อสิได้โอ้ไก่ปลาหือ อิหยังแน่แม่ค้าปาดครบอย่างพุ่นเด้พี่น้อง
ไปเสียง
อืม เอาเสียไข่ไปปะยะเสียง <laughs> ไข่ไปปะยะเสียงพุ่นน่ะ
คิดหยังบ่ออกก็กินไข่
อืม
นั่นล่ะ
กินไข่ผู้เฒ่า
กินไข่กินไข่เล่น
อ่า กินไข่เล่น
เพราะมันกินอีหลีกับเขาได้กินเล่น
อิหยังแน่ อัญญาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ
สวัสดีค่ะกันเรียกสวัสดีค่ะ ค่ะก้มหัวอีห้ลา
โอ้ย
ยหลานหยังนอ
เอาหยัง กินข้าวปุ้นน้ำรถขันตัวมากินข้าวปุ้นเด้อ
หลายมาซื้อปลาทูเตะ ซื้อปลาทูมากินข้าว
อีหลาติดใจอี
เอาก็มากิน
ปุ้นเด้อ
หลามักแม่ค้า
ข้าวปุ้น
แกงข้าวปุ้นอยู่ กินข้าวปุ้นนำกันเด้อแม่ค้า
แกงข้าวปุ้นเดี๋ยวมากินเอา
จ้า
เอาเลยเนาะ
แกงข้าวปุ้นอยู่มื้อนี้ นางอัญญาได้หยังนอ
เอาไอ้น้ำรถขนม
โอ้มีครบเครื่องเด้อพี่น้อง
กินแล้ว
รถพุ่มพวงนี่มีทุกอย่างทุกแนว้
มันจังซี่โอ
ว่าแต่ได้เรียนมาหาแม่ค้า
เออ
อันแม่ค้าเนี่ยมัน
ตำข้าวเบียร์เรียบร้อย
เอาเบียร์
เครื่องหอมแดงทั้งพริกสดใส่กัน
เดี๋ยวใกล้ๆ
น้ำยานางจักหน่อยพอเสียงอยากแกงเห็ดกันนะ แม่ม่วนว่า แกงจักหน่อยพี่น้องมาละลายให้
เดี๋ยวละลายกัน
แม่เผาได้ถั่วยังมากพุ่น <laughs> โอ้ไก่ปลา
อูไข่ปลา ไข่ปลากับข้าวโพด
มื้อนี้สิมากินข้าว ในบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้
กินข้าวนำกัน
จุ่มโฮมกันพี่น้องว่ายายย่อมบ่
จ้าสวัสดีจ้า
กินน้ำหมูซ้ำยายย่อมว่ายากเปล่าเลย
เออ
ต้องเปล่าอืม
น้อง
เบียร์เหนียวตุ้ยๆเราได้บัดนี้
ละลายน้ำข้าวเบียร์ เอาเห็ดกับหน่อไม้เฮาลงไปประตู นี่แม่น้อยเตรียมไว้ละเทิง
ปา ด
เทิงอันนั้นพร้อมเด้
กินกินหมด
เทิงมือ นี่ละอืม
หมดพี่น้องก็บ่หมดตัวนี้หลายคักอันนี้เทิงแกง
อืม แกงหม้อใหญ่ๆ
ข้าวปุ้นเทิงแกงเห็ด
น้ำยาข้าวปุ้นพร้อมอืม กินข้าวในบ้านนำกันเด้อจ้ะบัดนี้ พาพี่น้องไปตะทงเลยมื้อนี้ <laughs> ฝนตก ก็พอได้ซุ่มได้เย็นอยู่ดอกพี่น้อง
ปาด
อ้าวโคเลโคเลบัดนี้คน
คนเข้ากันบัดนี้
ปรุงไปพร้อมพี่น้อง
ผงแซ่บผงนัวใส่อีกจักหน่อย
มาข้าวดอกไปไว้เฮาแกงเห็ดซื่อๆนะจุดรสลงไป ปรุงไปพร้อม
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกลงไป
แกงอีกจักหน่อยกัน
อ้าวตรงนี้ก็พอ
น้ำปลาบัดนี้
น้ำปลานิดหน่อย ครบเครื่องแล้วเฮาบัดนี้ไป แกง เอาทางนี้ปลาเฮาก็สุกแล้วเอาลงมาแกะตำปรุงลงมาเอาเห็ดเฮาขึ้นพอดีละอือบ่ได้เสียเที่ยวพี่น้อง
ปรุงลงไปแกะ
เอาเห็ดมาประตูข้างเลย
ข้างหม้อ
เออบัดนี้ เอาก็เรียบร้อยข้าวเดียวก็ได้กิน แกะปลาถ่าเห็ดก็สุกพอดี
โอ้ <laughs> เปื่อยคักแล้ว
เปื่อยก็ แตกคักแล้วเอา
เปื่อย เปื่อยคักแล้วเปื่อยคักแล้ว
ปลาคอน้องไปไปตกเบ็ดได้พี่น้อง โตบักใหญ่ แล้วเดี๋ยวแม่สิไปอั่น แกงใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง พูด แกะตำ
ให้แน่มีลูกมีหลานหากินเป็น <laughs> ได้กิน
<laughs> เดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้เอามาส่ง
เออ เดี๋ยวก็น้องไอ้เดี๋ยวก็น้องไผ่ได้
อืม
อุ้ยฝนบัวบัวแล้วบัดนี้
แกงเห็ดเราก็เป็นตาแซ่บคือกันพี่น้องเอ้
คนเขาเบียร์คนยานั่ง
ย อืม น้ำข้นๆลงไป เอาบางหันอย่าเป้าไปซื้อไฟตู้ไฟตู้บ่อึดสันดอกพี่น้อง <laughs> เป้าว่าอุดหนุนอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นนำ
โอ้
อืม
มาอุดหนุนแม่ค้า
ไฟตู้หลายสิได้เก็บมาขายอยู่ล่ะมื้อรุ่น เออ ผักเอาหยังบัดนี้ชิมเบิ่งกันน่ะเออเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
ของซิม
แกงเห็ดเนาะก็ได้ เติมน้ำปลาจักหน่อยจ้ะ พร้อมจักหน่อย
อ่อนติ
เนาะ
เติมน้ำปลาเราก็เอาเลยแม่นบ่แม่
อืม แซ่บจ้ะบัดนี้ อืม
ปรุงเลยเฮาก็แกงข้าวปุ้นต่อ
แม่น
เฮ้ยปวดบัวบัวหอมผักอีตู้หวนๆแล้วบัดนี้โอ้ยเป็น
เอาแล้ว มันปรุง แม่น้อยสิ
แม่น้องไอ้
มาตำ
เคียง
เคียงต่อจ้ะ เคียงเฮาต้มแล้ว มันละเอียดปานใดดอกพี่น้อง
ปลาแกะเรียบร้อยแล้ว
ปลาลงมานี่เอ้าปลาคอใหญ่นี่ได้หลายคักเนื้อปลา ตำพุๆขึ้นจักหน่อยนี่เอามีไข่พร้อมตัวนี้
ไข่
สิเดี๋ยวไข่ออกอยู่ดอกพี่น้อง
เดี๋ยวไข่ พร้อม ยั่วเข้ากันกับเคียง
เขาเครื่องหอมๆจ้ะ ใส่ลูกชิ้นปลาพร้อมได้มื้อนี้
น้องไอ้กำลังเอากะทิลง
อ่า มาสิคั่วกะทิจ้ะ
คั่ว
เคี่ยวกะทิจักหน่อย ใส่พริกแกงหอมๆก่อน เคี่ยวกะทิให้มันได้ที่หอมๆก่อนจ้ะต้องสิเอาเนื้อปลาลงมา เคี่ยวใส่กัน กะทิหอมๆแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเนื้อปลาลงไปผัดใส่จ้ะ มันเข้าเครื่องหอมๆนำกัน อืม ปลาพอใหญ่ อืม ยังบ่ทันได้หมกอีกอยู่
โอ้เต็มหม้อกระทะอยู่ตัวนี้
เต็มกระทะเลย เอาลงไปบัดนี้เออ มันเข้าเครื่องหอมๆบัด อืม หอมเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ เตรียมหม้อขึ้นข้างกระทะเฮาบ่ได้ดอกน้ำตาลบ่คือ กระทะแม่น้องไอ้น้อย ปรุงก่อนบัดนี้ ข้างเติมน้ำอีกก่อน มาพี่น้องบัดนี้ ปลาเฮา แกงข้นๆแล้วบัดนี้ ยา ผักคอ พี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง
คือเหลียงหุยงาม
เออ แต่แซ่บคักแท้นี่ เอากะทิแต่ว่าเราต้องใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ขาดบ่ได้แต่ว่าแม่น้องไอ้บ่มักใส่น้ำตาลคือหมู่เด้อพี่น้อง น้ำตาลนี่มันสิหวานในอันในอันนั้นเราแล้ว ในกะทิเราแล้วมันสิมีความหวาน ในนี้จ้ะ เกลือลงไป น้ำปลา นี่ลงไปจักหน่อยเอาเดี๋ยวชูรสตัวละพี่น้อง
โอ้ที่เด็ดเด่น
คือแซ่บแล้วพอสิว่าเด้ ส่วนมากเฮ็ดกะทิมันสิหวานในตัวมัน
แม่นบ่ละซีมเดี๋ยวสิเลี้ยวหน้ากันโซลอที่เอาคือเป็นซี่อยู่ว่าเด้
ขาดชูรสนี่ติ มาคนบัดนี้ เอาเครื่องโอ้ยเป็นตาแซ่บนะ พี่น้องบัดนี้
แกงแบบใดนี่
สุดท้ายเฮา
เขาเคยเห็นไปงามแท้
ลูกชิ้นลงไปโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
ตั้งมัน
น้ำร้อนฟงใส่พี่น้องเอ้ย
มาลุกมาเลยไปเลยพี่น้อง
โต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 
ว่าได้ เป็นตาแซ่บคัก เดี๋ยวซิมกันพี่น้อง
เป็นไง เดี๋ยวรอน้ำยาเขาเดียวไง
คือสมัยเก่านี่แหมไปย่อมใส่นี่แหม
อืม
สมัยเก่า
แซ่บดิ
ทำนี่ล่ะ
แต่ว่าขอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้ำยายพี่มาหาดพี่กันนะ
เอาน้ำ น้ำแกงก่อนไหมไง
กันมากินน้ำมาหาดพี่
เอาถ้วยมาใส่สิหาจังได๋
บื้อ
อืม ถั่วมาใส่ถั่วมาใส่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่มือ
เป็นตาแซ่บเว้ย
เปล่าไรอ่ะ อ้วนอ่ะลงไปพี่น้อง เครื่องสุดท้าย ผู้ถาเฝ้าน้ำเบียกน้ำงาน
โอ้ยบ่ว่า
จะกิน
น้ำเบียดละพอเฮ็ดปลาแดก
แล้ว อือ
เฮ็ดปลาแดกคนไหนจอมว่า
ใช่ปลาแดก
ผู้ใดได้ปลามาใส่
ปลาสูตร
อืม แต่
ว่า
โอ้ยแง่มันเลยไปได้ปลามาติ
แซ่บครับ ขอให้ลูกกินจักหน่อยก่อน
เพิ่นได้ปลา มัน
ใหญ่ตะกินไป้จักหน่อยกัน
โอ
เออเออมุนนี่ล่ะ เฝ้า
พี่น้อง
หอยยา
ฝ่าน้ำผู้หอยยา
เมียนเมียน เรื่องงานการสร้างโอ้ยหอมอัน
โอ้
หอมยังก็หอมไอ้ใบบักหูด
หอมใบหูดหอม
หอมใบมะกรูด
ห่วยห่วย
ขิง
หอมเออหอมสีอย่างสีแนวล่ะใส่กันเดี๋ยวโคเล่โคเล่กัน
ได้น้ำยาข้นๆไปกินไปสด
จะได้คนคนขึ้นไป
โคเลโคเลตัวกะว่า
โคเล่โอ้ยอันอับนี่ขอ
อืม
แซ่บคักพอละ
เอา
หลายแล้ว
ไปให้นี่ข้าวปุ้นพ่อบ่
ไป
ได้บักหลาย
เอาผักพร้อมเอาผักพร้อมเอา
ขอบคุณอีก
โอ้
ขอบคุณอีก
เอาผักพร้อม
เอาไปความ
อืมเอาผักใส่พร้อม
ขอในเกษตรเนี่ยกันไปนั่ง
เอาเลยเป็นไงเอาเลย
เออ
เป็นได้เกษตรงาม
ต้องเอาผักพร้อม อืมปรุงลืมอันหนึ่งเนี่ยเปล่าน้ำมันพูนอยากเปียกลืมหอมพี่น้อง
เรื่องยังอีก โอ้โห ใส่ละหอมอยู่ใส่ละ
พูนอยู่ป่าอันอยู่สวนครัวพุ่น
โอ้ยบ่ใส่กันนี่ดอกก็มีก็หอมแล้ว
เอาได้ใบหูดได้อันนี้ครบ
อืม ได้ไปหูดได้
หอมก็ได้หอมหัวมันละล่ะ
ขิงข่าตะไคร้ใส่ก็หอมหมดละ
หอมคักแล้วนี่ก็ได้ครบเครื่องแล้ว
ตัก
แกงเห็ดเลย เอาถ้วยนี้ละตักแกงเห็ด
อ้อมเห็ด แกงเห็ด
แกงเห็ด เอาจังได๋แกง
ประตูก็เห็นสิ
บ่บ่เห็น โอ้ยแกงเห็ดมันเป็นตาแซ่บคักแต่ เอาไปส่งอีพ่ออีพ่อวันนี้ล่ะ เล่าเล่า เล่าอยากอยู่พอดีแม่นเอาแกงเห็ดไปอีพ่อ
เอาแกงเห็ดไปพอติ อืม
เราอยู่ทางนอกเฮียนนอก
ได้แบ่งไปให้พี่น้องเป็นเฝ้าน้ำมันยาพะนะ เฝ้าน้ำเวียกแต่ละคน
น้ำเวียกน้ำงานธรรมดาล่ะแต่ละคนบ่คือกันเวียกงานการสร้าง
บ้านเฮา ปลูกยาพี่น้อง
อยู่ไปเพื่อปากเพื่อท้องไปละเนาะ
ปลูกยาห้อยยา อืม ที่แม่น้อยก็ปลูกทั้งปลูกทั้งเย็บผ้าพี่น้องว่า โอ้แต่เสียบครับ
หอมห่วยๆ
ยาเป็นแต่เสียบครับเอาลูกนี่บ่ได้ปาดตัวนี้ใหญ่ก็มูได้ตัวนี้พี่น้อง
อืม มาปากกวงๆเอา
เองติน่ะ
ละปานนี้ก็
แบ่งให้พี่ให้น้องกินน้ำเดี๋ยวแบ่งไอ้ตัก จง หมูพี่น้องกัน
ปีสองร้อย
เดี๋ยวเนี่ยเอาเนี่ยมาใส่ นั่นเนาะถ้วยอันนั้น เอา จับดีๆเด้อฮ้อนเด้อนั่นฮ้อนเด้อนั่น
แบ่งพี่แบ่งน้องข้างเฮียน
ค่อยๆแบ่ง แบ่ง
แบ่งกันไปกิน
เดี๋ยวน้องอันอยู่ผู้เดียว
เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายเฮา
บีบ
น้ำยาข้าวปุ้น ของ
พี่แบ่งน้อง
แกงเห็ดรวมมิตร ผักเกษตรผักหลายๆโอ้สารพัดผัก ข้าวปุ้นด้วงบักใหญ่หนึ่งมาเด้อ เอฟ ซี สมองสมบัติแล้วครับบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีบ้านไกลคิดติดกันแซ่บๆนำกัน ตอนเช้าครับมื้อนี้
พ่อ
อือแม่ตู้ซีมึงดู
ฟ้า
ถือจานใส่ทิมเลย
น้ำยาละลาย
แบ่งบ่แองแบ่งใส่ปลาไป
ผักลงไป
ใส่ตัวมาใส่รุ่นมันเลยบ่
อ๋อมันเป็นแต่แซ่บแต่บัดนี้ ส่งมันนะ
โอ้ย
ห่อนได้ไหมตัวเอ้ย
กินเลยยะเป้า
เอาบ่ เอาเลยยายเผา
ว่าถนัดดิ
ต้องรอ
กินเลยไงกินเลย
เอา
อืม
คุยเลย
แซ่บ
เป็นไรเส้นข้าวปุ้นเฮา
เหนียวนุ่มดีบ่
เข้ากันดีบ่
ไปพี่น้องซดข้าวปุ้นนำกัน สวัสดีครับ
ข้าวปุ้นบีบเอาได้มาเด้อจ้ะ น้องแฟนคลับสมองสุบอนล่ะ
โอ้ย คือวางซั่น
บีบเอา
บ่วานบ่วานอย่างอื่นได้น้ำน้ำยามันหมด
โอ้ไปตักเอานี่เอาอีถ้วยนี่ก็ได้
หอมห่วยห่วย
แซ่บข้าวปุ้นเส้นน้อยๆใช่หรอเอาน้ำยาดีเดียว
เมื่อวานเขาเลี้ยงฝนตกพี่น้องก็ใครอยู่ฝนก็ถือว่าฝนฟ้าอากาศก็บ่บ่ลมก็บ่ฟ้าก็บ่ฮ้อง ก็พอได้หญ้าโปร่งพอห้ำดอกม่วงอยู่ดอกโอ้โหใครอยู่ เป็นหยังบุญอยู่บ่คือที่ทางอื่น ทางอื่นโอ้ยเห็นข่าวเห็นภาพเลย
ลมเด้
หนักอยู่เนาะลมแรงทั้งเรือนซานบ้านช่อง รอแค่ร้านค้าพังเบิดละม่วง บ้าข้าวปุ้นก็บ่เสียน้อยงามคือถึง
อืม แต่ตอนนี้เป้า
อืม คือเส้นหมี่เนาะทั้งบีบได้เหรอ กินกับน้อยๆเหนียวนุ่มดีอยู่
เส้นดีครับ
มันพอมีมันง่ายสิบอก
โอ้นี่เลย
สอน
มันเป็นผักหลาย
บ่มกมกมกใส่ปลาสิบ่
บ่แบ่งไว้ถึงมันนะ
กินเลยกินเลยมีไง
ๆมาแล้วพ่อ
ไม่มีปัจจัย
อันละบ่เป็นหยัง
กินกับปุ่นก่อน
ใส่ปลาหยังไงเข้า
กินกับปุ่นสดจักบาทกัน
แต่ปลาขาว
สดกับปุ่นก่อน
อืมแต่ปลาขาวนี่ก็ได้
บ่คมมันลำอยู่ติ
ผมมันดำที่
ทำใส่จำเลย
จำมัน มันไม่เข้ากินประจำ
เชื่อ
แต่เด็กมาก แต่มันจำให้ผมไม่ดี ไม่เข้าอย่างที่
เขาหัวเราไปเยอะจังเลย
พวกมันไม่ได้แจ้งเลย ไม่ได้
<laughs>
เป็นเหนียวนุ่มพอดีเนาะ
นั่น เป็นน้อยๆดีไหม
อืม หิวค่ะพี่น้อง <laughs> ตัวเราตัวเรา
โอ้
อืม พาพี่น้องเข้ามา เบิ่งส้มบ้านส้มเฮียน บ่ทันแล้วดอกพี่น้องกำแพงก็ได้ <laughs> คอยเฮ็ดไปทีละน้อยจ้ะ ทีละเล็กละน้อย มีก็จั่งเฮ็ดบ่มีก็บ่เฮ็ดจ้ะ
นี่เนี่ย อย่างเนี้ยนี่เนี่ยไปเรื่อยๆตัวเดียว
<laughs> ไปยืมเพิ่นบ่ได้ดอกเดี๋ยวบ่มีผู้หาซอย มันมีเราจั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็มากินข้าวปุ้น แกงเห็ด แซ่บจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับ
จ้า